อาบเสร็จแล้วอาบเสร็จแล้วตัวนี้ไปตากแดดลูกไป เร็วไปตากแดดตากแดด โอ้จัมโบ้ยังอาบอยู่เลยจัมโบ้ร้อนจัด เดี๋ยวเติมน้ำให้ลูกเดี๋ยวเติมน้ำให้
เอาแล้วโทรถามสี่ครั้งสองครั้งเนี่ย
ไหน บิงบิงตากแดดแล้วบิงบิงอาบน้ำเสร็จแล้วตากแดดแล้วบิงบิง นะบิงบิง บิงบิงตากแดดนะกางร่มให้ด้วยนะเนี่ยร้อนนะลูก ร้อนนะ นี่โกโก้กับจ้าจ้าจัมโบ้นะ
เออเนี่ยชายใส่ให้ เนี่ยโทร
ไปตากแดดลูกไป ตากแดดไหมหาแม่เร็วหาแม่เร็ว มาเร็วไปตากแดดลูกไป
704บาท
นะไปตากแดดกันลูกไปเออไปเดินไปตากแดดกันไป พอยัง
ฟักอีกสามตัว
เออออกมาอีกสามตัว จะออกอีกสามตัว ไปเดินไปตากแดดมันอาบน้ำแล้วให้ไปตากแดด เอาไหมหาแม่มาเร็ว เอาไม่เอาเดินไปเองอ่ะไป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 เอง เออตากแดดลูกตากแดดตากแดด ตากแดดนะคะครอบครัวจ้าจ๋าค่ะ ครัวจ้าจ๋านะคะจะออกมาอีกสามตัวแล้วค่ะ โอ้ยหลายตัวเลย
เอามาท้องเหรอ เออนะบอกซาร่าก็เดือดขอตัวหนึ่งตัวผู้ เพราะว่าไม่เอา
ต้องขอ
จัมโบ้